พบกับช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะ
เคยออก
พามาดูการขี่รถเล่นนะครับผม
ไม่พอไม่
วันนี้มาดอนหอยหลอดนะครับ
ไปสิ
มาดูบรรยากาศครับผม พอดีรถมีปัญหานิดหน่อยครับผม
ต้องเปิดร้านก่อน
ดูรอบๆกันครับผม นี่แดดก็มานะครับ รถผมคันนี้รถผมครับ
มันจะไปรักอะไรมันเนอะ อย่าลำบากสองคนระวังนี้นะครับเด้อ มือไว้
เวฟก็มานะครับ เวฟ
ไม่
นี่พกเสบียงมาด้วย
เราเป็นสีทองนะครับ อะไรไม่รู้เจ้าของ ยาวใช่ปะ ไม่เพียง
นี่ครับสมาชิกใหม่ครับ
ยาวน่าจะไม่พอ
นี่สมาชิกใหม่
ยาวไม่พอเอาตัวบนด้วยอ่ะ ยาวจะไม่พอมั้ง
กลุ่มสลึมสลือนะครับ
แล้วยาว วัดได้มั้ง
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับผม
เราวัด สวัสดีครับ
ที่หาหลักเอายังว่าโอ้ยออกมาก็เลยว่า
โอ้ยเนี่ยเบิ้งแข้งข้างงามยังเลย
เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนครับผม
ระวังครับพวกมันจะคนนะครับมันเหมือนไปเลยครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเข็นรถผมมาก่อนแหมเข็นติดขา
นี่รถพี่รุนนะครับ
นี่
แอด
มี
พี่เข็นมาผม
มินกลุ่มสลึมสลือ
รีวิวด้วยมีรีวิวด้วย
พวกผมขี่กลับเลยนะพี่
นี่ไง
เข็นมาขี่กลับเลยนะ
เอารถมาเอารถมาสิไปน้ำกันนะสิปิดอ่านนะครับเด้อ
คุณ stop ไปก่อนไว้เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายร้านช่างด้วย
เดี๋ยวจอดจอดเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดู กัน นี่คันนี้ยังไม่รีวิวนะครับแต่จะรีวิวให้ดู
เอาเอาขั้นเบียกแอมเนี่ยมันมามาเขียนมาเนี่ยเขียนมาจอดเนี่ย
สีสวยมากเลยคนนี้ เป็น LS ตัวเก่า พอดีน็อตแท่นเครื่องหลุดนะครับ
มาเอามือออกมือออกแอมมัน
พอดีมาเปลี่ยน
อุ้ยน่ารักของเรา
ช่างเขาก็ชอบ LS เหมือนกัน
ไอ้ป้อมไปไหนวะ
เตรียมหวัดดีท่านผู้ชมหนะครับผมครับผมโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สายจวดครับผม
ครับผมครับ
เอาน็อตตัวเมียเข้า
นี่ดีครับคันนี้ครับ
ตัวบน
ตัวล่างไม่ใช่เหรอ
งานไหนงานนั้นคันนี้
ล่างใส่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
นี่ทีมลำ
นู่นครับผมมาดูรถช่างครับผม พอดีมาซ่อม
นี่ไง เกียร์ด้วย
ก็เลยตามเหมือนกัน
โอ้ยแม่งเกลียด
ช่างถูกใจครับมาซ่อม
นะ
แล้วเตี้ยเลย
ร้านนี้ช่างเขาก็ขี่ LS ด้วยครับ
โอ้เราได้ขี่เข้าทางนี้เนาะถ้าขี่เข้าทางนี้ชวนช่างเข้าไปด้วยนะ
มัน รถแปดนะนี่ แปดนี่ไหน
แล้วทำนี่ค่ะ เนี่ยรถช่าง ยาวถึงไหม รถช่างนะ
เคยเห็นเวฟโชคเดี่ยวไหมครับนี่เวฟโชคเดี่ยวครับผม
เอาแน่นนะ เป็นไงดิจิตอล
เว
แน่นนะแน่นนะ
ด้วยครับเป็นไง
ฟโชคเดี่ยวครับผม
ดิจิตอลด้วยเป็นไง
แน่นแล้ว
เวฟโชคเดี่ยวครับมาดู เวฟโชคเดี่ยว
อะไร กัน
เว็บโชคเดียว
<laughs>
เอา
ได้ครับ เห็นแล้วเพี้ยนเลย
เคเหลี่ยมแท้ด้วย
พี่ เท่าไหร่ครับนะ
นี่ไมค์ดิจิตอลครับ
ไม่ดิจิตอล
อันนี้รถช่างครับ
30 บาท
เพิ่งมารู้จักกันเนี่ย อันนี้เสี่ยปอนครับผมเสี่ยปอน
กินน้ำ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ครับ กลับเมื่อเลย นะครับกลับเลย ผมจะบอกขายเร็วเลยเสียดายเลย
ถ้าขายเท่าไหร่
ขายแพงอยู่
25ปล่อยไหม
ไหว ผมมีเปลือกให้อีกชุดนึงอ่ะเปลือกแท้
เออ ถ้า25ปล่อยผมจะ
ขอเบอร์ไว้ขอเบอร์ไว้พี่
25ปล่อยผมจะหาคนมาซื้อ
ขอเบอร์ไว้
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรขอเบอร์โทรด้วย
ได้ อ๋อ
ทีหลังมาเล่นแถวนี้จะได้แวะมาหา
ได้ครับ
พี่เดี๋ยวเรารวมตังค์กันซื้อก่อน
ส่วนมากจะใส่
ใช่
มุ้ยรวมตังมาสั่ง
ว่า
ระบบนิดยาให้เขา
ช่างหล่อครับช่าง
เดี๋ยวลูกระเบิดแล้วพี่จะไปช่วยของเขา
เนี่ย
พี่รู้ได้ไงวะ
โอ้ยเอารถออกจากทางแล้วมันเอารถมาสอน
พี่รู้ได้ไงป่ะเนี่ย
ก็นี่ไง อ๋อไม่มองยากอะไรฝาแดงฝาเอว
นี่ครับโหแอดมินกลุ่มสลึมสลือครับผม
โอ้ย
สายจวดครับสายจวด
ลูกไซไหน ไซ50ครับ
เดี๋ยวลูกชายเห็นนี่
เพราะว่าขั้นนี้มันตากแดดโดนเมื่อไหร่เนี่ย มันห่อนอะไรก่อนเท่าไหร่ไป ห่อน เสร็จแล้วเพราะตอนนี้ทำไปเค L น้อย L มีไม่กี่คันเลยตอนนี้นะ2ทีแม่กองนะขับไป KR
แต่ในกรุงเทพไม่ต้องถามเลย L เยอะเลยเยอะ ก็ผมเนี่ยกลุ่ม L โดยตรงเลย
ผม
กลุ่ม LS 125ในตำนานเลย
ได้ มีเล่นเฟซเล่นอะไรกันบ้าง
มีครับ
เดี๋ยว
เนี่ยกำลังกลับเนี่ยกำลังกลับ
ร้านมีอะไรนะครับ
เออ
บอสว่ามันปูที่ห้องทีละนี่
เอาใหม่เมื่อกี้บอกว่าอะไร
โบราณโน่นห้อง
มีน็อตนะครับ
ไหนพี่กลุ่มไหน
มันที่เดียวเลย
พี่
น็อตเลส จักรยานก็มีครับผม
ว่าเวลาเขามีจัดพิจัดจริงอะไรเขาจะมี
น็อตทองครับผม
อ๋อ เสียบปลั๊กไปแล้วใช่ไหม
เวลาห้องขันห้องเกียร์เหงาเขา
มันมีแจ็คที่ต่อลำโพง อันแรกอะรูอันแรกอะต้องใช้ลำโพงหรือไม่ก็ต้องใช้ ไอ้ small talk ต่อ
สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม
ถึงจะมีเสียง
นี่เลยพี่สติ๊กเกอร์ ตามสติ๊กเกอร์เลย
ว้าวคือบอกเป็นเมา
รูแรก
ไม่ LS 125ในตำนาน
เดี๋ยวก่อนรูแรกเลยอันแรกเลย
ข้างบนนะ
ฝั่งซ้ายมืออะ รูแรกซ้ายมือ
กลุ่มคนรัก LS 125ในตำนาน
คือเอาแผ่นวางไว้ แล้วรูแรกซ้ายมือ
ผู้ใดอยากได้จักรยานนั่น จักรยานผู้ใดอยากได้
เฮ้ยไอ้มาไม่ปั่นครับ
นะครับกลุ่มใต้ฝุ่นเรสซิ่งนะครับ
ต่อเข้าลำโพงหรือไม่ก็ small talk ลองดู
ธรรมดาใต้ฝุ่นเรสซิ่งก็จะมากับกลุ่มสลึมสลือนะฮะ สลึมสลือนี่ก็จะกินเบียร์ตลอดแวะตรงไหนกินเบียร์ตรงนั้นนะครับ
บอล
ถ้าไม่กินเบียร์ก็ไม่ใช่กลุ่มสลึมสลือนะครับ
ต้องใส่หัวเชื้อตลอดแรกมาตั้งแรกมือสินิ่งอยู่
ต้องเติมหัวเชื้อตลอดนั้นลูกเด็ก
รูแรกฝั่งซ้ายนะ
ทีมงานสายจวดนะครับเนี่ย บรรยากาศครับผมโหร้อนมากเลยครับ โหโคตรร้อนเลยเมฆไม่มีสักก้อนเลยเนี่ยดูดิ
เป็นใหญ่เลยกลุ่มใหญ่ เขา พี่เขา
เราเป็นเพื่อนในเฟซกันก็ได้ครับ
เป็นแอดผมเป็นเพื่อนกันเลยพี่
ฝั่ง
สวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับผมสวัสดีครับ
นู่น ซ้ายเข้าใจคำว่าซ้ายไหม
ต้อนรับน้องใหม่ครับผม
ฝั่งนู้นน่ะ
นี่รถ เขาครับผม
เอออันนั้นน่ะ แต่เฮฟโฟนมันก็ได้
คันเดียวทอรอดในกลุ่มเลยนะ
เดี๋ยว
อันนี้รีวิวไปแล้วคันนี้
เดี๋ยว และสายนี่อ่ะ
กลับเลย
สายที่เกี่ยวกับโทรศัพท์อ่ะด้านขวา
ที่อัมพวาก็ไม่มีอะไรตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรให้เดินแล้ว
เออเหมือนชาร์จ power bank อ่ะเออเสียบอันนั้นไปแล้วก็เปิดดูด้านซ้ายมือ
ไม่ไปรักอะไรเพิ่นได้
แล้วมีจอเสียบ
ว่ายนั่นแล้วว่า
บรรยากาศรวมๆนะครับผม มาขี่รถเล่นครับสนุกสนุก
มารีบเลย
ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ